ดีพัดลมในรถของคุณอำนาจเสีย นางก็เลยซื้อมาเปลี่ยนเอง จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไปทำในร้านน่ะ มันก็แพงนะทุกคน เพราะว่าซื้อไปทำในร้านมันก็แพง แล้วก็ค่าใส่อ่ะ เฉพาะค่า ค่าใส่อ่ะ ติดตั้งอ่ะ เจ็ดสิบเหรียญ นางก็เลยไปซื้อ
เอาใส่กองทำดีกว่า
ฮะ
เอาที่ฝุ่นกอง
ไม่ ทำเลย ไม่เป็นไรขี้ฝุ่นในรถ เพราะว่าเราไม่เคยได้เปิดแล้วก็อันนี้ สามีกบบอกว่าหาจะได้ยินเสียงเขาเป่าอะไรอยู่ฝั่งอพาร์ตเมนต์ฝั่งทางนู้นทุกคน นี่มันเป็นพัดลมเดี๋ยวหนูไปอยู่ฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยว
มันเป็นพัดลมทุกคนมันเป็นพัดลมข้างล่างนี้ นี่นี่
เดี๋ยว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 
อะไรไปเอาแบตเตอรี่ข้างนอกออกก่อนนะคะทุกคนโอเค นางก็จะต้องแกะอันนี้ออกนะ โอเค ให้หนูไปอยู่ฝั่งนู้น
ดึงให้ออก
อ่ะ ดึงออกแล้ว
บีบไปนี้ให้มันออกมา
โอเค
ออกมามีที่เสียบนี่ที่เข้ารูของมันนี่
โอเค มันก็อยู่ตรงนั้นทุกคนเห็นไหม นี่ค่ะ นี่ตัวนี้ ตัวที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัวนี้ทุกคนนี่ ตัวนี้นะคะ พัดลมที่อยู่ในรถ โอ้โห กบก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ว่าข้างในมันเป็นแบบนี้นะคะทุกคน โอเค เรามาทำการถอดออกนะ นางจะรองผ้าก่อนนะคะทุกคน
อันนี้
อันไหน
มันก็อ๋อนี่ออกผลักลงไปมันมีที่อะไรครอบนี่ที่ใส่อ๋อ
แกะอันนี้ออก โอเค
ก็ผลักลงไปมันก็มันก็บีบลงไปมันก็ออกมาแล้วดึงออกมา
โอเค
ครับผ่าออกแล้ว โอเคน็อตออกมาแล้วใช่ไหม
มิลลิเมตรมั้งแปดแปดอะไรมิลลิเมตร
แปดเหรอ แปดเหรอที่รัก
ครับแปดไม่ก็อ๋อมิลลิเมตรมีนับสามมาแค่หนึ่ง
มองไม่เห็นอะมันมืด
หนึ่งอันนี้อันนี้อันที่สองพอต้องแกะนี่ออกไงว่าเข้าไม่ได้
อ่าฮะแล้วตัวเองทำไง
หนึ่งสองต้องมาหนึ่งอันที่สามเอาข้างในก่อน
โอ้โห มืด ที่รักมองเห็นไหม
ไม่หรอกโอเคเดี๋ยว
คือต้องมุดลงไปตรงนั้นนะทุกคน แต่ว่ากบพยายามถ่ายแล้วกบมองไม่เห็นว่านางทำอยู่ตรงไหน กบพยายามจะเผื่อแบบว่า มีคนอยากจะ
น็อตออกมาน็อตออกมาแล้วมีสามน็อต
เผื่อมีคนอยากทำตามได้นะทุกคน แต่กบไม่สามารถเอาลงไปหาเอากล้องลงไปให้ทุกคนได้เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนแป๊บนึงนะ
นี่น็อต
อ่ะ
นี่น็อต
จริงๆแล้วมันมีอีกขั้นตอนหนึ่งแต่คุณสามีกบเอาออกไม่ได้ทำไม่ได้ต้องเอาอันนี้
หายไปไหน
ให้หนูช่วยไหม ให้หนูช่วยไหมที่รัก ให้หนูช่วยไหม
ไอ้เอา เอาไม่แน่นเพราะว่าเอาเอาลองออกลองถอดมาแล้วมั้ง เอาเอาเอาถอดมาแล้ว
อ๋อฮะ ครั้งแรกลองถอดออกมาแล้วลองถอดออกมา
มันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ปึ๊บ อันนี้เครื่องมันก็ลงมาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงให้หน่อยให้หนูออกมาโอเคอ่ะ
ถือมันก็ลงออกมา อันจริงๆต้องถอดอันนี้ก่อนแต่ไม่เสียบไงถอดมาปุ๊บ
อ่ะฮะ จริงๆต้องดึงนั่นออกก่อนเพราะเมื่อเช้าเนี่ยนางลองถอดออกไปดูก่อนแล้วนะคะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
นี่เป็นแบบนี้เหมือนเครื่อง นางปวดหลัง เป็นแบบนี้ทุกคนกบถ้าถ่ายข้างข้างในข้างในลึกๆแบบนี้ไม่ได้ก็กบต้องขออภัยนะทุกคนเพราะว่ามัน มันไม่สามารถถ่ายไปด้วยทำไปด้วยได้นะทุกคนแต่มันเป็นน็อตนี่เห็นไหมมันเป็นน็อตที่อยู่ ข้างในเนี่ย ที่แบบโปรเทคป้องกันให้มันหลุด น็อตอยู่จะอยู่ตรงนั้นอ่ะสี่ตัว นี่คืออันใหม่นะคะทุกคนกล่องอาจจะเปื้อนๆนิดนึง แกะให้ดูสิ ราคาเท่าไหร่คะ นี่บอก นี่ซีอันนี้เหรอ
เอาว่า
นี่คือกล่องใหม่แต่ราคานะคะทุกคน ราคาสองร้อยสิบเหรียญนะทุกคน อย่างที่บอกไปนะถ้าเรา ถ้าสองร้อยสิบเหรียญถ้าเราไปไปไปบวกค่าแรงอีกเจ็ดสิบเหรียญก็เนี่ยค่ะสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบอะทุกคนแต่ถ้าเราทำเอง ไม่ค่าแรงอะเขาไม่ได้คิดราคาตามนี้นะตามร้านอะก็แพงกว่านี้อันนี้คือ คือ เราคิดของเราเองราคาสองร้อยแล้วก็ไปบวกที่เขาบอกว่าราคาอีกเจ็ดสิบก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเป็นร้านอื่นราคาเท่าไหร่ที่เรารู้ไหม เขาบอกราคาที่เราเท่าไหร่
สามสามสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ นี่คือตัวใหม่นะทุกคน อันนี้คือตัวใหม่ ส่วนอันนั้นคือตัวเก่า
ถ้าศึกษา นี่ นี่แค่ สามร้อยบอกอย่างสามร้อย
สามร้อยหกสิบแปดเหรียญ
ค่าค่าซ่อมก็เจ็ดสิบเหรียญเป็นสี่ร้อยกว่า
เป็นสี่ร้อยกว่า แต่เราซื้อมาแล้วก็เราซื้อมาเองก็สองร้อย สองร้อยกว่าเหรียญ
เปรียบเทียบ
ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไหนเปรียบเทียบ อันนี้คือตัวเก่า ส่วนอันนี้คือตัวใหม่
ที่ ที่ใส่น็อตนี่ไหมเหมือนกันเนาะ
เย่เหมือนกันเลย
อืมตอนนี้ใช่ไหม
โอเค โอเค เรามาเริ่มใส่กันเลยนะทุกคนนะ ถ้ากบแบบ คือกบไม่สามารถลงไปลึกได้นะ กบก็เหมือนกับที่ ที่เอาออกมานะทุกคน เดี๋ยวกบจะแป๊บนึง นี่ค่ะ เราก็จะใส่เข้ากลับเข้าไปเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็คือช่อง นี่คือช่องของเขา นะคะ ทุกคนจ๋า เราก็จะเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ ก็พอสามีกบใส่เข้าไปนะ ครอบเข้าไป เขาก็จะเอาน็อตนะคะ น็อตเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน กบตรง นี่ ก็คือน็อตตัวนี้ ใส่เข้าไปในตัวนี้ข้างบนนะ นี่คือการหมุนน็อตที่เอาออกมานะทุกคนนี่ แบบนี้ ทั้งหมดมีสามตัวนะ นี่เขาก็ใส่เหมือนเดิม ใส่เหมือนตอน ตอน ตอนถอดนะทุกคน ถามว่าทำง่ายไหม ก็มันก็ยุ่งยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันสามีของกบก็ไม่ค่อยถนัดนะทุกคน สามีของกบก็ไม่ค่อยถนัด แล้วนางก็จะต้องเอาแบบเนี้ยใส่เข้าไป ข้างในนู้นเดี๋ยวกบจะถ่ายให้ดูนะ ทุกคนจ๋า ใส่เสื้อสีขาวทำงาน โอ้ย เสื้อตัวนี้ทิ้งเลยค่ะ ดำปื้อหลือเลย ดำปื้อปื้อ อีสานก็ว่าดำปื้อปื้ออะ
โอเคนี่ใส่
ทำตั้งแต่มีแดด จนตอนนี้ไม่มีแดด โอ้ยสูหนูไม่สามารถถ่ายเนี่ยค่ะ เข้าไปในช่องนี้แหละแล้วนางก็จะเอาน็อตใส่ที่กบให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะ นางก็พยายามจะเอาน็อตใส่เข้าไปให้มัน ให้มันทั้งหมดสามรูนะ ที่กบบอกไปนะคะ ทุกคนจะถามว่าใส่ยากไหมก็ยากอยู่ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน <laughs> เพราะเราต้องนอนอยู่ท่านี้ <laughs> นอนอยู่ท่านี้ค่ะทุกคน ดูขานางดิ <laughs> แอบเห็นตูดด้วย <laughs> ที่รัก หนูแอบเห็นตุ๊ดที่รักด้วยนะ แล้วก็พอใส่เข้าไปแล้วก็ต้องล็อกให้มันแน่นๆ อันสุดท้ายนี่แหละยากอยู่ว่าอันสุดท้ายนี่แหละยากหนูว่าให้หนูช่วยไฟไหม ตัวเนี้ยยาก
เอามาไหม
มันมองไม่เห็นทุกคนช่องเนี้ย ช่องเนี้ยยากที่สุดตั้งแต่ที่กบถ่ายมา คือช่องเนี้ยคือยากมาก อยากจะถ่ายให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าว่ามันเป็นแบบไหน แต่มันยากมากเลยนะ คือช่องเนี้ยคุณสามีกบไม่ค่อยถนัด มันก็เลยใส่ยาก โอเคยังใส่นั้นลงไปละ เอา
เอาอะไร
ไม่บอกล่ะ
อะไร
ไอ้ล็อกจุ๊บจุ๊บเสียบจุ๊บเข้าไปน่ะทุกคนมันจะมีตัวเสียบอยู่ตรงนั้นนะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยทุกคนนี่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 โอเคแล้วหนูจะทำยังไงจะเห็นนะ ว่าตัวเองจุ๊บอ่ะ โอเคไหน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 ไอไหนเมื่อกี้สายมันอยู่ไหนเมื่อกี้สายจุ๊บเมื่อกี้ไอ้อยู่ไหนหนูยังไม่เห็นมือไอ้
เฮ้ย เฮ้ย นี่
โอเค
นี่ก็เสียเข้าไป
เมื่อกี้ยังเสียบได้เลยพอเมียถ่ายเสียบไม่ได้ทั้งนั้น โอเคทุกคนมันเป็นจุ๊บแบบนั้นเห็นไหม เห็นไหมคะ เมื่อกี้เห็นไหมคะ ตรงนี้
ก็มีเวลา
นี่นี่
ก็มีเวลาก็ดู air filter ซิมันสกปรกหรือเปล่านี่
ไหนอะ มองไม่เห็น
ครับผม ครับโอเค stop Toyota สองพันสิบเจ็ด
อ๋อโอเค
โอ้ยเอาที่ออก
เดี๋ยว
เราต้อง
ก็คือนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ขาใส่เขาลองทดลอง
แล้วทีนี้สามีกบก็จะทดลองก็คือไปเอาถ่านใส่ตรงนั้นก่อนนะทุกคน แล้วก็จะมาทดลองว่าเป็นยังไงนะทุกคนจ๋า ก็จะเอาไปใส่ถ่าน แบตเตอรี่รถนะคะทุกคน เมื่อกี้ตอนแรกตอนแรกขั้นตอนแรกคือนางถอดออกใช่ไหม ก่อนที่จะทำ make sure ว่าทุกอย่างมันไม่เป็นอะไร ไม่อันตรายอะไรแบบนี้ทุกคนต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อนเหมือนกับ ลดการมีไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าในรถในอะไรแบบนี้เห็นไหมพอนางใส่ปุ๊บไฟในรถก็จะสว่าง แบบนี้เลย make sure ว่ามันจะไม่เป็นอันตรายทุกคนก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อน นะคะทุกคนจ๋า เห็นไหม พอใส่แบตปุ๊บรถของเราก็สว่าง
ครั้งจะห้ามสตาร์ทแล้วเขาบอกไม่ต้องสตาร์ทหรอก
คลิกสองครั้ง
หนึ่ง สอง
โอเคคลิกสองครั้งไม่ต้องสตาร์ทเขาบอกว่าห้ามสตาร์ท ที่ดูใน YouTube ใช่ไหม
ครับโอเคลองทดลองเปิดซิว่ามีอะไรเปล่า
โอเคแล้วยังไงต่อ
นะ ได้เสียงไหม
ก็ได้ยินนะ
มีพัดลมมีพัดลมแปลก
อ๋อคือลมทุกคนลมลมมันตรงนี้ พัดลมก็คือมาจากลมนี่แหละ ก็คือปรับให้มันสูงขนาดนี้
เอาอย่างอย่างมันมันมันการขายกำลังไง
อันนี้มันเป็นเครื่องมันเบาไงเครื่องมันเบามันเป็นคล้ายๆมันไม่ใช่แบบดังตุ๊บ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 แบบนั้นไงแต่เครื่อง คืออันเก่าของกบอะทุกคนกบจะบอกว่าอันเก่าของกบอะ มันดังมันดังหู
หน้าตา
มันหมายความว่ามันเก่าแล้วไง
หน้าตาดีเนาะหน้าตา
ทุกคน เออน่าจะถ่ายให้ดูไม่เป็นไรแต่กบจะบอกว่าอันเก่าพัดลมอันเก่าที่สามีกบใส่เข้าไปนะก็คือ ก็คือ ที่รักมันดัง
เอาดึงออก
ก็คือกบจะบอกว่าอันเก่าก็คือเครื่องมันจะดังแบบที่รักเนาะเปิดสีปุ๊บมันดังแบบ มันดังแบบวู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 แบบสั่นแบบ
อันนี้สอนด้วยทำไมยี่สอน ทำไมมาสอน
ก็คือเพราะว่าอะไรมันเป็นมันเป็นพัดลมมันเก่าอ่ะมันมันอ่ากบบอกมันพัดลมมันติดมากับเครื่องรถใช่ไหมคะทุกคนมันเหมือนกับ พอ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 เราใช้งานไปนานๆเหมือนพัดลมเรามันจะดังตุดๆๆใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันพัดลมเนี้ยตัวเก่าเนี่ย ก็คือ ก่อนที่เราจะจะอันเก่าที่มันเสียไปอ่ะเครื่องมันดังมากเลยทุกคนเวลากบ ถ้าทุกคนกบเคยถ่ายเนาะที่รักเนาะตอนที่หนูขึ้นรถตอนสมัยหลายคลิปแหละที่กบถ่ายแล้วสามีกบเปิดพัดลมมันก็ดังวูน่ะใช่ไหมที่รัก แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บตัวใหม่คือนุ่มมาก ก็อย่างที่บอกอะตัวใหม่มันก็ดีเสมอถูกไหมคะทุกคน ก็โอเคค่ะ ทุกคนกบก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ คุณอำนาจก็ก็จะใส่คืนกลับไปคืนนะคะ
อีเสีย
ก็ไม่ก็ ก็คือที่เราเปลี่ยนเพราะว่าพัดลมมันไม่ทำงานนะทุกคนมันมันไม่มีมันไม่มีลมออกมา พัดลมตัวเก่ามันไม่มีลมออกมา เวลาเราเปิดมันไม่มีลมออกมา เราก็เลยจะต้องเปลี่ยนนะคะ ก็คือมันเสียนั่นแหละเนาะใช่ไหมคุณอำนาจ
ครับเอาได้ไหม
เอาอะไร
ดูซิสกปรกไหม
โอเค ที่ ที่กองกองรถนะคะ ที่สามีกบซื้อมาบ่อยๆ
แต่ได้ ไหม
air filter รถมันจะอยู่ตรงนี้
ที่ฝังมีไม่มี
เห็นไหม
ไม่มีที่ฝังหรอ
เออสามีเพิ่งตัวเองเพิ่งเปลี่ยนไงคะ
เปลี่ยน ใส่ไป
ที่สังเกตไหมที่กบสั่งออนไลน์แบบประจำอ่ะ air filter รถอ่ะที่สามีกบซื้อสั่งออนไลน์มาประจำนางก็จะ ก็คือเป็นที่กรองอากาศน่ะกรองฝุ่นกรองอากาศนะทุกคน โอเค สามีกบก็จะใส่ เขาเรียกอะไรอะที่เรา
คำภาพมันมันคำภาพมัน
compartment ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ ช่องเก็บของ โอเค ขอบคุณยกมือไหว้หน่อยครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
ชื่นใจ
ชื่นใจครับ คุณเก่งมาก
ครั้งแรก
คุณเก่งมาก
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกของคุณ
ครั้งแรกในชีวิต
ที่รักที่รักเก่งที่สุดเลยอ่ะ
ทำไมได้ไหม
เก่งมากทำไม
ทำไมได้ไหม
เพราะผมเพราะผมไม่อยากเสียตังค์
ไม่
ทำไม
เมียให้หยุดงาน เมียให้หยุดงาน
<laughs> เออเก่งมาก คุณเก่งมาก thumb up thumb up thumb up โอเคค่ะทุกคนขอบคุณค่ะคุณอำนาจที่
เมียให้หยุดงาน นะครับ
คุณอำนาจแบบ ชื่นใจในตัวเองนะ แบบคล้ายๆว่า เขาเรียกอะไรเขา proud ในตัวเองว่าเขาก็ทำได้ ตอนแรกเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้เขาเอาพลาสติกมาหุ้ม ไม่อยากให้รถเปื้อน ก็คือเขาก็ proud ในตัวเองว่า ตอนแรกก็บอกว่าเขาอะเธอทำได้ไหมที่รักเธอ make sure ไหมว่าเธอทำได้ เขาก็บอกว่าเขาทำได้ เพราะเขาดูหลายหลายคลิปแล้วใน YouTube วิธีการทำ ก็เขาก็ทำได้จริงๆ ขอบคุณครับคุณอำนาจขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคร
ขัอบคุณหน่อยครับโอเคค่ะทุกคนกบไปแล้ว
บครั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 บ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ ก่อนจบคลิปนะทุกคนอพาร์ตเมนต์ของกบมี มี security แล้วนะคะ หรือว่ายาม เพราะว่าอะไรคะคุณอำนาจ
อ่า
อาจจะมี
ไม่ลบ
อาจจะมีเกิดเกิดอุบัติเหตุ <laughs> ในอพาร์ตเมนต์เมื่อก่อนเนี่ย เคยมียามในอพาร์ตเมนต์นะทุกคนแต่ว่าเขาก็เลิกจ้างไปแล้วนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เหมือนกับ เหมือนกับตอนนี้ก็คืออพาร์ตเมนต์ของกบมันมีคล้ายๆมีโจรเยอะ ไม่ไม่ใช่มีโจรเยอะพูดผิด หมายความว่า ตอนนี้เริ่มมีโจรนะทุกคนเริ่มมีโจร เริ่มมีอะไรแบบเนี้ย ก็เลยแบบว่า เออก็เลยแบบว่าจ้าง จ้างช่าง เอ้ยไม่ใช่จ้างช่าง <laughs> จ้างยามนะคือว่า security นั่นเองนะทุกคนเดินผ่านไปแล้วนะ ก็คือเดินรอบนะ นี่คือ security ของคุณของเรานะคะหนึ่งคน นู่นค่ะ <laughs> security เดินนะ ทั้งวันทั้งคืน สามีก็ตกใจว่า เอ๊ะ บ้านเรามี security แล้วเหรอที่รัก มีแล้ว โอเคไปแล้วค่ะ